สาวแซอออินฟินแลนด์อยากจะชวนแฟนๆไปเก็บเห็ดด้วยกัน เข้าป่าไปเก็บเห็ดทุกวันขอแค่เธอกับฉันไปกับสาวแซออ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง อ๋อมาเจอเห็ดปะการังจ้ะ งามแกน โอ้ยหลายหลายอ๋อมาเจอดงจ้ะ โอ้ยอ๋อจะพาไปดูตรงนู้น โอ้ยตื่นเต้น ไม่เคยเห็นหลายปานนี้ หืมเป็นดงเป็นดงเลยจ้ะ อ๋อไม่เคยกินเด้อ นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่สองดอก นู่น ดอกหนึ่ง ดอกกลุ่มใหญ่ๆเลยจ้ะโอ้ยนู่นทั้งนั้น ข้างเฮ็ดมันปูอีก อ้อยบอกว่าอ้อยกินเด้ นี่นะ อ้อยบอกว่าเอาไปย้ำอร่อย งามงามชุบใกล้ๆ โอ้ย พี่น้อง โน่นน่ะโน่นน่ะกลุ่มหนึ่ง หลายแท้ๆโอ้ไม่กินเด้ จะจะเก็บให้ดูยังไง ต้องโทรอ๋อต้องโทรหาอ้อยก่อน มันหลายโพด โอ้ยเห็ดมันปูอยู่ข้างๆ เดี๋ยวมาเก็บ จะพาไปดูก่อนนะ มามามาตามออกมาตื่นเต้นตื่นเต้น นี่นะ ปะการัง นี่ กินได้เลยพี่น้อง กลุ่มใหญ่นั่นอันน้อยอันหนึ่ง นี่ นี่กำลังออก ก็ติดไอ้นี่ ก็ติดกลางกิ่งไม้ นี่ดอกหนึ่งพี่น้องจ๋า หลายเกณฑ์ นั่นน่ะ นั่นอีกสองดอก นู่นดอกใหญ่ โอ้ยมันหลายค่ะโอ้ยนี่อีกสองดอก เฮ้ยหลายเกณฑ์ โอ้ย เนี่ยอันนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ยโอ้ยใหญ่ โอ้ย เฮ้ยซุ้มนี่มันหลายได้เรา ต้องโทรหาอ้อยแล้วแหละ ถ้าอ้อยเอาอ้อยจะเก็บเด้อ อ้อยจะเก็บให้ดู นี่น่ะ เป็นปะการังเลยเด้ โอ้ยหลายหลายหลาย เดี๋ยวดูข้างบนนี้ก่อน นู่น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  อีกดอกนึง โอ้ยหลายเกิน ทำไมมันหลายขนาดนี้เรา อืม โอ้ยหลายเกิน เดี๋ยวโทรหาอ้อยก่อนเด้อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ๋อโทรหาอ้อยแล้วจ้ะอ้อยเอาหมดเลยสิบก้อน โอ้ยเก็บครั้งแรกเด้อหลายเกณฑ์เดี๋ยวอ้อจะอุ้มขึ้นมาให้ดู นั่งพับเพียบเลยเดี๋ยวนี้ อุ้ย อืม โอ้ โอ้ย โอ้มันเป็นรากไปไหมเด้ ปิดไปก่อน เนี่ย โอ้ย ใหญ่เกิน ข้างล่างมันเป็นอย่างนี้ ถังจะพอใส่มาเยอะตั้งสิบก้อน เดี๋ยวไปเก็บข้างหน้ากันอีกสี่ห้าก้อนอุ้ยสิบก้อนลืมไป ตามมาเด้อตามมาเด้อจะมึงไปไหนเด้อ อุ้ยก้อนใหญ่โพดโพพี่น้องจ้า อ๋อใส่คุไม่ได้ เอาก้อนน้อยอึ๊บ อืม ดูขามันละ ยาวเกิน เดี๋ยวเอาไปรวมกันด้านนู้น แฝดจ้ะ ใหญ่ขึ้น ก้อนน้อยคือจะถอนง่ายก็ดอกนี่ จับยังไงก็ได้แหละจ้ะอู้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  ก้อนน้อย ใส่คุได้พอดี ก้อนใหญ่โพด อุ๊บเลย ติดไม้ไม่ออก โอ้ยออต้องอุ้มเอาเลยนี่ ถังมันใส่ไม่ได้จ้ะ จัดการเอาไม้ออกไปด้วยอันนี้ ดอกน้อยๆพอไหวเนาะดอกใหญ่พวก ไปยังไงเยอะทีไหน กำลังน่ารัก โอ้ ดูว่า แค่สามสี่ดอกนี่ก็ล้นถังแล้วหมู่บ้านเฮ็ดปะการังจริงๆนะพี่น้องจ๋า ดูนู่นนั่นน่ะ หลายแต่แต่ อันเนี้ย ยังไม่โตเลยจ้ะอันนู้นออกก็เก็บไว้ให้มันใหญ่ก่อนเนาะ ออเอากลับไม่ไหวจ้ะ มันหลาย สิบดอกออกก็เอากลับไม่หมดแล้วจ้ะ เจอดงอีกแล้วจ้าหมู่บ้านเฮ็ดปะการัง โอ้ยหลายแท้ๆจ้ะ กลุ่มหนึ่ง ถ้าเอาไว้มันจะใหญ่กว่านี้จ้ะ อ๋อหอบกลับไม่ไหว นี่นะหลายโพดโพดเลย เดี๋ยวค่อยมาเอาอีกเดี๋ยวบอกให้อ้อยมาเอาเอง ด้านหลังขาก็เป็นยังไงเนาะ เห็ดมันปูก็ห่วง อยากเก็บเห็ดปะการังก็อยากเก็บเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยแฟนจะบ่นไหมนี่เห็ดมันปูก็อยู่ใกล้ เจอเห็ดมันปูก็ยังไม่ตัดขา โอ้ย เดี๋ยว หอบเห็ดปะการังกลับบ้านก่อน หมู่บ้านเห็ด ปะการังจ้าพี่น้อง อ๋อจะเอากลับไหวไหมนี่ หลายแท้ๆ โอ้ยมันแห้งๆ อ้อยบอกว่าย้ำอร่อยอันนี้สุด เหมือนปะการังบ้านเองไหมจ๊ะเนี่ย หลายเกินเดี๋ยวอ้อหอบ กลับรถก่อน มันมีอีก หกเจ็ดดอกอ้อกลับไม่ไหวเด้พี่น้อง คลิปนี้อ้อก็ขอลาก่อนเด้อ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้อ้อนานา อ้อจะพาไปดูเห็ดแปลกๆอีก เห็ดอันนี้ก็แปลกเกิน บายบายทุกคนเด้อบายบายจ้า